เอาแล้วบาดนี้ได้ของเล่นใหม่คักบ่เจอแล้ว เจอตัวลักไก่แล้ว เจอตัวลักไก่แล้ว กัดข้อไก่เลยทีนี้เซ็ตขับมังกอง เซ็ตมังกอง เจอตัวลักไก่แล้วพี่น้อง กัดข้อไก่บ่เหลือหยังเลยขนกับบ่เหลือไก่ฮ้องโอกโอกโอกเอ้าได้เล่นของใหม่บ่ลูกโอโมได้เล่นของใหม่บ่ เออ เออ ได้ของเล่นใหม่บ่ กัดเมิดมือที่นี่ เออไก่กับฮ้องพ่อไก่เออ ฮ้องลั่นบ้านเลยที่นี่ เอาคักคักความดื้อความซนนี่ ยอมยอมยอม ไก่มันฮ้องแล้วแม่โอโม่เฮ็ดจั่งใดอย่าไปเฮ็ดมันฮ้องเสียงดังแม่ เขาเจ้าตกใจเด้เวลามาเฮ็ดผมน่ะ พุ่นน่ะไก่ฮ้องให้ซอยเหลือพุ่นน่ะ เอาคักคักพุ่นน่ะ อืมกัดคักคักยอม เออพุ่นน่ะฟัดคออีกพุ่นน่ะ โอ้ยหมาน้อยเอ้ยขี้ดื้อคักขี้ดื้อแน่ กัดคอไก่ไก่ก็ฮ้องเอิกเอียกออกเล่นบ่มากมันบ่ถูกใจคักมันบ่เนี่ย ป่วนป่วนป่วนเออป่วนเออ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 โอ้ยม่วนตะนายเออม่วนตะนายถือใจผัดโทษเล่นบ่เนี่ยถือใจคักเล่นบ่เนี่ยพุ่นน่ะอ้าวฟาดเข้าไปไก่กับฮ้องพ่อไก่เอออ้าวเอออ้าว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 เออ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 ได้เป็นเพลงเต้นตาเต้นตึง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 เออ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 ถือใจคักเลยแม่นบ่นี่อ่าอ่าแต่ตอนมันนี่เล่นหมดมือเล่นบ่นี่ได้ของเล่นใหม่นี่ถือใจคักกันบ่อ้าวเต็มที่เลยเต็มที่เลยไก่กับฮ้องพ่อไก่ทั้งไก่ทั้งหมาบวกกับเสียงสะผมอีกเสียงใดผมอีกม่วนกุ๊บทีบป่วนน่ะป่วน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 ถึกใจอ่าเต็มที่เต็มที่อ่าอ่าอ่าอ้าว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 ถึกใจแม่นบ่อืม